ในเมืองที่ทุกอย่างมีราคาแม้แต่ชีวิตก็ยังขายได้ ถ้านายไม่มีเงินนายก็แค่ไม่มีตัวตนสำหรับ Night City สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนั้นออกเดินทางไปยังหนึ่งในพื้นที่ที่อันตรายที่สุด และคุ้มค่าที่สุดในการฟาร์มเงิน พร้อมทั้งปั้น skill ไปด้วยในเวลาเดียวกัน และสถานที่ที่เรานั้นกำลังจะมุ่งหน้าไปนั่นก็คือชายหาดท่าเรือแปซิฟิกา เขตแดนร้างที่แม้แต่ตำรวจก็ยังเมิน แต่สำหรับคนที่มองเห็นโอกาส มันคือขุมทองที่ซ่อนอยู่กลางซากตึกและชายหาดทะเลอันแสนสวย
<laughs> Yeah, boy.
และนี่ก็คือเงินในตัวผมที่ตั้งแต่ไปบุกแก๊งเมลสตอมให้เละเป็นลาบ และก็ไปขโมย relic ที่ห้องโยริโนบุอาราสกาแล้วได้ไปเห็นภาพบาดตาบาดใจที่กำลังฆ่าพ่อตัวเองซาบูโรอาราสกาตายคามือ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็ไม่ทำให้เงินในตัวผมนั่นมันเพิ่มขึ้นมาเลย ผมเลยหาข้อมูลว่ามีจุดไหนบ้างภายในเกมที่จะสามารถฟาร์มเงินไปพร้อมกับฟาร์ม skill ภายในตัวด้วยแน่นอนครับว่ามันคือท่าเรือแปซิฟิกานั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับสำหรับใครที่เปิดจุดวาร์ปไว้แล้ว ก็แค่วาร์ปไปณจุดนั้น แต่สำหรับใครที่เพิ่งเล่น หรือว่ายังไม่ผ่านภารกิจ The Heist ให้ทุกคนนั้นทำให้ผ่านก่อน แล้วก็ถึงจะสามารถข้ามมาฝั่งยังแปซิฟิกาได้นะครับ และแน่นอนครับสำหรับสถานที่นี้มันช่วยในเรื่องการฟาร์ม skill ด้วย ไม่ว่าจะเป็น skill ในเรื่องของ Headhunter Netrunner Shinobi ลุยเดี่ยววิศวกร location นี้คือคำตอบครับ แล้วจุดไหนก็ล่ะที่เรานั้นจะไปฟาร์มกันนั่นก็คือบริเวณจุด Fast Travel ท่าเรือแปซิฟิกานั่นเองตามที่ผมนั้นได้ mark ไว้ และ skill ที่สำคัญในการฟาร์มครั้งนี้นั่นคือ skill dash หรือ skill พุ่งตัวนั่นเองเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ถ้าใครมีแต้มคะแนนเหลืออยู่ก็ให้เอามาอัพให้เต็มซะหมดซะ ส่วนใครที่ใช้แต้ม skill ไปจนหมดแล้วก็ไม่เป็นไรบริเวณแถวนั้นมันมีรถจอดทิ้งร้างไว้ให้เรานั้นรอไปปล้นอยู่ จัดมาสักคันคงไม่โดนว่าอะไรหรอกเพราะว่าเจ้าของนั้นโดนเชือดทิ้งไปจนหมดแล้ว หลังจากที่ได้ยานพาหนะมาแล้วก็ให้เราทุกคนนั้นขับเลียบชายหาดไปเรื่อยๆก็จะพบกระท่อมเถียงนาน้อยรอให้เราไปยำแต่ก็อย่าลืมละเอาเขียงไปด้วยนะที่เถียงนาแห่งนี้จะมีเหล่าชาวแก๊งวูดูบอยนั่งปิกนิกกันอยู่สามคน ถ้าพวกเรามาถึงบริเวณแห่งนี้เนี่ยก็ให้เชือดทิ้งได้เลย แล้วก็อย่าลืมเก็บอาวุธที่ drop เพื่อนำไปขายอีกทีด้วยล่ะ พอฟาร์มเสร็จแล้วบริเวณข้างหลัง Beach Shack อาจจะมีแก๊งที่พากันตั้งวงบริเวณข้างหลังอีกทีนึง ซึ่งมาครั้งนี้ผมดันไม่เจอไม่แน่ใจว่ามา spawn ตอนกลางคืนหรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้าเจอก็จัดหนักได้เลย หลังจากที่เรานั้นจัดการบริเวณจุดแรกและจุดที่สองเสร็จแล้ว ให้เรานั้นขับรถเลียบชายหาดไปอีก สองร้อยถึงสามร้อย เมตร ก็จะเจออีกจุดหนึ่งที่มีชาวแก๊งตั้งวงกันอยู่เหมือนกัน แต่มาครั้งนี้ผมดันไม่เจออีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรเพราะบริเวณจุดนี้นานๆทีมันจะ spawn มาให้ศัตรูอาจมี หกถึงเจ็ด คน บอกได้เลยว่า drop ของและเหมาะแก่การฟาร์ม skill ไปด้วยดีแบบมากๆ พอฟาร์มจุดที่ สาม เสร็จแล้วก็ให้เรานั้นขับรถเลียบชายหาดไปอีก สี่ถึงห้าร้อย เมตร ก็จะเจอเถียงนาน้อยอีกอันหนึ่งแต่ระวังจุดนี้กันด้วยครับเพราะว่าศัตรูนั้นมีกันทั้งหมดด้วยกัน สาม คน และหนึ่งในนั้นเป็น netrunner มันจะ hack คุณไม่ให้คุณนั้นสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่ว หรืออาจจะตัดระบบการมองเห็นของคุณไปเลยก็ได้ พอเราเชือดเสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บสิ่งของมีค่าติดไม้ติดมือไปด้วยล่ะ หลังจากที่เราฟาร์มจุดที่ สี่ เสร็จแล้วก็ให้เรานั้นวิ่งไปข้างหลังอีกทีนึง ก็จะมีชาวแก๊งอีกกลุ่มหนึ่งอยู่บริเวณแถวนี้ กลุ่มนี้ง่ายต่อการจัดการและ drop ของมากๆ อาวุธของพวกนี้คือปืนพกเล็ก และขวานที่จะมาสับเราให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เราก็เชือดมันก่อนก่อนที่มันนั้นจะเชือดเรา หลังจากที่จัดการกลุ่มนี้เสร็จแล้วก็ให้เรานั้นวิ่งตรงไปขึ้นบันไดข้างบนก็จะเจอกับแก๊งหนึ่งนั่นก็คือแก๊งแอนิมอลและแก๊งวูดูที่ใส่กันยับรอเราอยู่ด้านบน ผมบอกได้เลยว่ามั่วบ้านงานไปเลย และระวังโดนลูกหลงด้วยล่ะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยมันเอากันหนัก หลังจากที่เรานั้นมั่วบ้านงานจุดที่ ห้า และจุดที่ หก เสร็จแล้วก็ให้เรานั้นวิ่งลงบันไดกลับไปอีกจุดเดิม ให้กลับไปยังจุดบังกรอก่อนหน้านี้ ซึ่งบริเวณแถวนี้บอกได้เลยว่าจุดฟาร์มของชั้นดี เพราะบริเวณแถวนี้เนี่ยมันมีชาวแก๊งที่ตั้งวงกันเยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการตั้งวงดูทีวีกลางแจ้งสุขสันต์ในวันหยุด หรือตั้งวงเล่นป๊อกเด้งกับเพื่อนที่รู้ใจใต้ถุนบ้าน หรือตั้งวงซ้อมยิงปืน เพื่อเวลาเจอเราจะได้ยิงเข้าหัวเราแบบแม่นๆนั่นเอง ซึ่งแก๊งเหล่านี้บริเวณแถวนี้แนะนำให้ระวังกันด้วยล่ะ อย่าไปทำให้พวกมันรู้ถึงการมีอยู่ของเรา ให้เรานั้นค่อยๆจัดการพวกมันไปทีละกลุ่ม ถ้าจัดการแบบเล่นใหญ่ไปเลย มีหวังตายอยู่ที่นี่บริเวณแถวนี้แน่ๆเว้ยเอ้ยพอเรานั้นจัดการจุดที่ เจ็ด แปด เก้า เสร็จแล้วก็ให้เรานั้นวิ่งตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเจอกับชาวแก๊งอัลป้าที่ชอบเม้ามอยกันเป็นกลุ่ม กลุ่มนี้เนี่ยแนะนำให้จัดการใช้ลูกระเบิดไปสัก สองสาม ลูก รับรองว่าเอาอยู่สำหรับใครที่ใช้ระเบิดในการฆ่าก็จะช่วยในเรื่องของการฟาร์มค่า skill Engineer ของเราไปในตัวด้วย พอเราจัดการชาวแก๊งอัลป้าเสร็จแล้วก็ไปดูจุดต่อไปกันเลย ให้เรานั้นวิ่งไปข้างหน้า สองร้อย เมตร ก็จะเจอบันไดขึ้นไปหาชาวแก๊งอีกจุดหนึ่ง ซึ่งบริเวณแถวนี้เนี่ยชาวแก๊งพวกนี้นานๆทีมันจะ spawn ขึ้นมานะ ถ้าใครไม่เจอก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าใครเจอเนี่ยก็ให้ระวังให้ดี จุดนี้เนี่ยมันเอากันหนักเหมือนกัน หลังจากที่เราเก็บเรียบจุดนี้ไปจนหมดแล้วก็ให้เรานั้นวิ่งตรงไปข้างหน้า เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมตร ก็จะเจออีกแก๊งหนึ่งแต่ว่าไกลหน่อย จุดนี้มีศัตรู เจ็ดถึงแปด คนแต่นานๆทีมันจะ spawn เหมือนกันนะ ถ้าใครผ่านมาบอกเลยว่าจุดนี้เนี่ยไม่หมูนะ เป็นถิ่นของศัตรูแล้วพวกมันเนี่ยพากันโหดมาก อาวุธหนักครบมือ ถ้าจะฟาร์มจุดนี้เนี่ยแนะนำให้ย่องเบาไปตอกดีกว่า หลังจากที่เราจัดการพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็คือจุดฟาร์มสุดท้ายของโซน A แล้วนะครับผมนะ หลังจากนั้นก็ให้เรานั้นทำการวิ่งไป warp จุดที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับผมนะ แล้วก็ทำการ warp เนี่ยไปยังท่าเรือแปซิฟิก้านั่นเอง ทำไมถึง warp ไปจุดนั้นอีกคำตอบคือเพื่อที่จะให้เรา enemy ทั้งหลายของเราที่เราจัดการไปก่อนหน้าเนี่ย spawn ขึ้นมาใหม่นั่นเอง เท่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นการฟาร์มแบบ infinity สำหรับเราแล้วนะครับผมนะนั่นก็คือแบบไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง อยากฟาร์มเมื่อไหร่ให้คิดถึงท่าเรือแปซิฟิกานั่นเองครับผมทุกคน ต่อมาผมจะพาทุกคนนั้นไปลงภาคสนามจริง แล้วดูว่าไอเทมที่ผมได้มาเนี่ยมันจะเยอะขนาดไหนและนำอาวุธที่ได้มาเนี่ยนำมาขายผมจะได้สักเท่าไหร่ ซึ่งผมเนี่ยก็ฟาร์มอยู่อย่างนี้ประมาณ สองถึงสาม รอบเลยก็ว่าได้นะ และนี่ก็คือผลลัพธ์จากการฟาร์มในครั้งนี้ มีอาวุธมากมายที่พวก enemy พวกนี้ drop ให้กับผม ผมเลยตัดสินใจขายในส่วนที่ผมนั้นไม่ได้ใช้ออกไป แล้วก็เพื่อที่จะให้ทุกคนดูว่ามาฟาร์มที่นี่เนี่ยไม่ได้ทั้งตังค์และก็อาวุธรวมไปถึงทักษะต่างๆ อีกมากมายที่ได้จากการใช้อาวุธแต่ละประเภทในการเพิ่มภูมิทักษะนั้นๆอีกทีนึง จากเงิน เจ็ดหมื่น กว่าๆของผมขายทั้งหมดเนี่ยได้มาเป็นแสน และนี่ก็คือจุดฟาร์มในเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากลองมาฟาร์มดูสักครั้งมาเถอะครับไม่เสียเที่ยวแน่นอน หรือว่าถ้าใครเคยมาฟาร์มหรือว่าลองมาฟาร์มที่นี่แล้วลองคอมเมนต์มาร่วมสนุกกันได้นะครับผมนะว่าจุดนี้เนี่ยมันฟาร์มกันได้จริงๆหรือเปล่าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามาดูคลิปของผมเจอกันใหม่คลิปหน้าและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมนะทุกคนนะอย่าลืมสั่นกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ด้วยแหละเฮ้ย